แฟนคลับบิวกิ้น พุฒิพงศ์ร่วมฉลองหลังยอดฟอลโล่ไอจีทะลุ 2.4 ล้าน พุ่งอย่างต่อเนื่อง แฟนคลับหนุ่มฮอตบิวกิ้น พุฒิพงศ์ร่วมฉลองหลังยอดฟอลโล่ไอจีทะลุ 2.4 ล้าน พุ่งอย่างต่อเนื่องผ่านแฮชแท็ก 2,400,000 for beside บิวกิ้นอย่างคึกคัก เรียกว่าเป็นช่วงขาขึ้นกราฟชีวิตพุ่งขึ้นสุดๆสำหรับหนุ่มฮอตบิวกิ้น พุฒิพงศ์ที่นอกจากงานจะชุก คิวงานยิ่งกว่าทองฝังเพชรแล้ว แฟนๆที่รักยังเพิ่มขึ้นมากขึ้นทุกวันอีกด้วย พอล่าสุดยอดติดตามในอินสตาแกรมบิวกิ้นทะลุ 2.4 ล้านเรียบร้อยแล้ว งานนี้แฟนๆร่วมใจกัน แสดงความยินดีผ่านแฮชแท็ก 2,400,000 for beside บิวกิ้นจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์เรียบร้อยแล้ว ต้องบอกว่ามงลงสมกับเป็นหนุ่มฮอตอีกคนของวงการจริงๆ